จะลงไลฟ์พี่บุญช่วยก็จะดูไงทุกคน โอ้ย มันบรรยากาศดีนะ เราก็จะดื่มด่ำบรรยากาศ โอ้ อย่างเงี้ย เราก็จะ เราก็จะดื่มด่ำบรรยากาศ เนี่ยเขาเขาร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น ทุกคน อันนี้ก็คือแบบ อ่า รับธรรมชาติไง เสียงอะไรไม่รู้พระจันทร์ไม่ ไม่ได้เต็มดวงสักหน่อย จะเอาทำไม พงพี่น้องหงสะท้อนก็เนี่ยดูดิบรรยากาศมันดีไงบรรยากาศ บรรยากาศมันสดชื่นไง นี่ไงบรรยากาศมันสดชื่นไงเธอ นี่ไงนี่ไง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเขาเดินกันบรรยากาศสดชื่นจะตายแล้วก็ เราก็ต้องอินกับบรรยากาศไง เออ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> โอ้ยหาเถอะหาทางเดินออกก่อน ผมว่า เดี๋ยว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  อยู่ในร่มก่อนพี่พี่บุญช่วยบอกว่าไม่เป็นไรมีสาวญี่ปุ่นไม่เห็นมีซามูไรอยู่ในสิ อยู่ไหนเห็นมีแต่เจรัชญาคนเดียวโอ้หิวหิวได้ได้ วิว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 ลมมันเย็นนะทุกคน ต้นไทรใหญ่มากเลย นี่คือต้นไทร ต้นไทรใหญ่มาก ใช่ นี่ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่ อันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะ นี่ทุกทุกคนว่าเราบ้าไหมเนี่ย แดดร้อนมากเลย แล้วเขาจะตากแดดเขาจะดำก็วันนี้แหละทุกคน เขาจะเขาจะตัวดำก็เพราะวันนี้แหละ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยร้อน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  ร้อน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  เราจะตัวดำ ร้อน ทักทายนะคะคุณ โอ้ยวิววิวโอ้โห โอ้ยทำไมร้อนจังเลย
หือ
ร้อนอะ โอ้ยหลบมาแอบถ่ายรูปอะมาเมียถ่ายให้มา
หือ
<laughs> เมียมัวแต่ไหลคน มีเห็นแต่ต้นไทรแล้วมันก็ มีแต่เจ๊รัชญาเดินวนอยู่นั่นแหละ อากาศร้อนไหมครับ ร้อนเลย พี่บุญช่วยร้อนมากเลย อากาศร้อน อากาศร้อนมากทุกคน
เอามาแล้วมาถ่ายรูปกันเนี่ยสาวญี่ปุ่น
ถ่ายตรงไหน ถ่ายตรงไหน
อืม
ไหนอ่ะ ให้ใครถ่าย
มาตรงนี้ดิ
กูอยากได้ต้นเลยเนี่ย โอ้ยร้อนมากเลย
มาตรงนี้ มาทำไมอีกหน่อย
อยากได้ต้นไทรอ่ะ
ทำไมอีก
<laughs> นี่กำลังถ่ายรูปทุกคน มีแฮมจัง
ขยับมาอีกหน่อย อ่า
หนึ่งสอง สาม อ้าวไป ได้ยัง
ได้ได้
<laughs> นี่แอคค่ะ เดินเดินเดินอยากได้ต้นไม้ตรงตรงเนี้ยจ๋า
นะ
บอกว่าอากาศร้อนมากเจ้ไม่อยู่ในนะอยู่ในน้ำหรือแถวนั้นเขามีน้ำดื่มซื้อ
ไหนต้นไม้อะไร เอามา
เยอะเยอะ เขานี่ตรงนู้นตรงนู้นก็สวย
อ่า
โอ๊ยเดี๋ยว ร้อนน่ะ
เอาเร็วดิ หนึ่ง
<laughs>
สอง
เฮ้ยแอคตากัน
เอาสองแล้ว สาม
เออ แบบว่า คือ ทุกคน อากาศร้อนเดี๋ยวก็เดิน มา ตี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 